เดี๋ยวให้ดูโข่งซิ่งกันบ้างทีนี้ จะเสียงเร้าใจ ถ้าเรื่องเสียงนะต้องโข่งซิ่งครับ อ่ะเสียงเสียงปู้ของเราก็จะประมาณนี้ครับ เสียงเขาจะเป็นเสียงใหญ่ๆครับ เสียงจะใหญ่ๆ อ่ะ ของเราจะเสียงปู้ใหญ่ๆนะครับ จะไม่ดังแหลมๆนะครับ อ่า จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ไปลุยกันได้เลย อ่ะเสียงปู้ของเราจะเป็นเสียงใหญ่สไตล์นี้ครับ จะไม่จะไม่ใช่เสียงแหลมๆปิ้วๆนะครับ จะออกปู้ เสียงตามหลังมา
มันจึงแมน
ครับ อันนี้จะเล้าใจครับ สเต็ปเล้าใจคือตัวนี้ แต่ตัวนั้นเนี่ยใช้งานแบบ แปรผันนะใช้งานกลางคืนแทบจะไม่ได้ยินเลยแหละ เสียงจะเงียบครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู เสียงสตาร์ทได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไม่ได้ถอดอะไรไว้เนาะ นี่แตกขึ้นมานะครับนี่ แตกขึ้นมา ขึ้นมา คู่ของเราจะออกเสียงใหญ่ครับ เสียงจะประมาณนี้ เสียงแปรผันมันจะออกเงียบๆ เสียงปู้ของเราจะเสียงใหญ่ทั้งสองรุ่นครับ จะโข่งซิ่งของแปรผันก็เป็นเสียงใหญ่ครับ